สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวอภิญญาขอชิดกลางค่ะ
ดิฉันนางสาวธิติพันธ์บุญคำค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการหาค่าเฉลี่ยกรณีไม่แจกแจงความถี่นะคะ เราจะมีชุดข้อมูลให้หนึ่งชุดนะคะ ก็คือ สี่ สาม ห้า สอง หก เราจะให้ M นำข้อมูลที่ได้นะคะ มากรอกลงในตารางค่ะ เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะนำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนของผู้เข้าสอบนะคะ
ค่ะ สี่บวกสามก็เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกหกก็เท่ากับสิบแปดนะคะ แล้วก็
จำนวนผู้เข้าสอบทั้งหมดกี่คนคะ
ค่ะจำนวนผู้เข้าสอบทั้งหมดมีห้าคนนะคะ ก็เอามาหารห้า คำตอบข้อนี้ก็เท่ากับ สามจุดหก ค่ะ นี่ค่ะ เป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ยกรณีไม่แจกแจงความถี่แบบง่ายๆ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ